โอเค ต่อจากคราวที่แล้ว ผมอยากเก็บตังค์ซื้อบ้านหลังใหม่ เพราะว่าหลังนี้มัน อืม มันไม่ค่อยใกล้เคียงคำว่าบ้านของเราเลย เออ เป็นไงพี่ เอาหวัดดีน้อง วันนี้พี่จะมาเก็บตังค์ซื้อบ้างนะ ก็คือว่าพี่จะไปหาบ้างใหม่แล้ว นี่มาทำความสะอาดห้องน้ำของบ้าง นายเอ ไม่รู้ใครนะ ไม่บอกชื่อด้วยเมื่อกี้ หรือเราไม่ได้อ่านวะ เออ ไม่ได้อ่าน วู้ วู้ วู้รวยจัดบ้านคนนี้ อู้อยากอยู่แทนเลยว่ะ บ้านคงนี้ เป็นไงบ้างวะ อู้ มีรถสองคัน อุ้ยรวยจังอ่ะ เปิดให้หมดเลย โอ้รวยงี้ กูขับรถออกเลยไปดีวะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดเราขับรถออกไปขายนี่เราก็รวยแล้วเนี่ย เราก็รวยแล้ว โอ้โห ภารกิจคืออะไรนั่นน่ะ โอ้ทำซะขี้เกียจเลยอะรถใหม่พี่เสียงเหมือนพี่เท่าแก่จริงเลย ก็เป็นคงจริงไงอ้วเป็นคงจริงมาหากินในดิงแดงคงมีตัง อ่าอ้วจะเก็บตังค์ซื้อบ้างใหม่ เหมือนปะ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 เหมือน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 เท่าแก่ปะ มึงคนหลอนกามากกว่าโอ้โหสัตว์เลย <laughs> เป็นคนจริง หลอนกาวเลยวะ หลอนกาวทำงานไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดคนหลอนกาวอะ เออ แป๊บนึงนะ Classic dining table คือเฮ่อะไรวะ เออ น้องแปลภาษาให้พี่หน่อยดิ พี่ไม่ทำงานเลยนะ เออ อ่างอ่างอ่างเควกอยู่เนี่ย เควกมันบอกให้กูทำอะไรอ่ะ เอ่อ shelf for kitchen อะไรซับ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 มันให้ทำอะไรเกี่ยวซิกนี่แหละ เพราะงั้นก็ <laughs> หุ้ย มันยกออกได้เลยเหรอ อุ้ย งั้นยกออกไปก่อน เอ้ย โอ้แต่ว่าย้ายเกะกะว่ะ เอากลับไปที่เดิมดิ เออ เอากลับไปที่เดิม เอาที่เดิมไม่ได้ด้วย เอา เอา เอาชิบหายทำบ้านเขาพัง <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ทำงานแรกก็ดูตรงจะมีแววจงละ อ๋อ มาบอกให้เราขาย โอเค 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 มึงให้เราขายของไว้น้อง แป๊บนึงนะ ขายของ อ่า นี่มึงให้เราขาย ขายนี่ให้หมดเลย อ่า <laughs> คือลูกค้าเขาต้องการที่จะรีโนเวท อ่า แบบว่าซื้อของใหม่ ขายไม่หมด ขาย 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 <laughs> ขายหมดบ้านเลยแม่ง ขายแม่งให้หมดบ้านนี่แหละ เออ ไม่ต้องใช้แล้ว เออ ขายเสร็จเรากลับบ้านเลย โอ้ คือมึงให้เราขายของให้หมดเลยนี่ว่า ขาย ขายรูปด้วยอะ เหมือนพี่เหมือนโจรเลย กูไม่ใช่โจรกูมา ทำความสะอาดบ้างเอออาชีพทำความสะอาดบ้างนี่ โอ้โหพวกนี้มีครึ่งนี่เคยเห็นคงจริงเปล่าคงจริงโกอะ เดี๋ยวคงจริงกระโดดเตะเลย แม่งเอ้ย เออขายดีเลยด้วยไหมอ๋อนี่ไม่ได้นะนี่มันปลั๊กไฟติดกับตัวบ้าง พี่รื้อบ้านคนอื่นหมดแล้วนะมันต้องเป็นการ renovate รู้จัก renovate หรือเปล่า เออไม่พูดภาษาจีนแล้วผม renovate นะน้อง เออสร้างกำแพงนะเก้าอันเหรอ คือจะแบ่งเป็นห้องใช่ไหมเข้าใจละ เออเจ้าของคืออยากให้เราแบ่งห้อง แต่มันต้องใช้เก้าอันเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออน่าจะพอดี อ่า ลูกค้าคืออยากกั้นห้องนั่นเองเข้าใจละ อ่า โอเค แชร์ แชร์เอลันเหรอโอ้โห chair เอลันคือเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> chair คือเก้าอี้แต่เอลันคือสไตล์เหรอเป็นสไตล์เก้าอี้สไตล์เอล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 ันเหรอ อ่าสไตล์เป็นสไตล์ที่แปลกดี มันก็ต้องเป็นสีแดงหรือเปล่า เออตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ แล้วก็การกระดาษ shelf อ๋อโอเคต้องซื้อ shelf เหรอ อ่าฮะ มา ไม่เป็นไรหายห่วงได้ เออมันต้องกด shift เหรออ่า กดชิก กดชิกแล้วก็โอ้ยให้มันให้สร้างสองอันเลยเหรออ๋อนี่คือจะเป็นห้องเก็บของ เข้าใจละห้องเก็บของอ่า มันก็ วันนี้ย้ายด้วย ย้ายของกล่อง เฮ้ยโอ้โหบอกเลยว่า ลูกค้านี่น่าจะ น่าจะพอใจอยู่นะ โอ้โหโต๊ะทำงานเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหซื้อแล้วต้องจ่ายด้วยนะลูกค้าเนี่ย ถ้าเกิดซื้อแล้วไม่จ่ายนี่คือเรามีบริการพังร้านทิ้งด้วย ร้านหรือว่าพังบ้านเดี๋ยว เปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องน้ำง่ายนิดเดียวโอ้โหเรื่องนี้โอสนักอยู่แล้ว ระหว่าง Emma Washing Machine กับ Multiple Washer โอ้เอาต้อง Multiple Washer ที่ว่าถูกกว่าเยอะเลย <laughs> ลดต้นทุน <laughs> อันนี้คือการลดต้นทุน เอ่อเอาไม่ได้เราต้องเปิดฝาก่อน อ่าทำงานแบบมืออาชีพ แล้วก็ทำการซื้อมาเลยเอารุ่นถูกที่ถูกเลยนะเพื่อที่เราจะได้กำไร กำไร ไม่ใช่จังไรนะแต่เป็นกำไร โอเคเราพูดดีๆดีกว่า พูดไปมากูเหนื่อยเอง ไม่ยากว่ะไม่ยาก รู้สึกว่าพอดูทำอย่างนี้ปุ๊บรู้สึกเหมือน ในชีวิตจริงจะทำเป็นเลยเนี่ย มันเหมือนในชีวิตจริงเลยป่ะชีวิตจริงต้องทำอย่างนี้ป่ะ นี่งั้นก็นี่เสียบเข้าไปเรียบร้อย นี่ทำการติดตั้งเอ่อเครื่องซักผ้าราคาถูกให้แล้ว บอกเลยว่าของถูกมีคุณภาพ ไว้ใจผมต่อไปมันให้เราซื้ออัง Bathtub ก็คืออ่างล้างหน้า เอ้ยไม่ใช่อ่างล้างหน้าดิ อ่างอาบน้ำก็เราก็ต้องหาซื้อรุ่นที่มันถูกที่สุดเลยดีวะ เออ แต่เราเติมสีให้ด้วย อ่า เติมสี อ่ะ อันนี้ถูก เอาสีดำแล้วกัน โอ้โห แม่งเอ้ย ซื้อสามรอบติด อ่า เรียบร้อย พี่มันเล่น Roblox กับผมดิ หาตังค์ให้แบบทุกแบบเลยปี้ จะทำร้ายคงแก่รังแกคงท้องหา หาล้างตีชาวบ้าน ก็ไปตัดขาขาย แล้วก็บุกบ้าน อาชีพสุจริต โอ้ ทำอย่างนั้นก็ติดคุกดิ เออ เพิ่งเป็นจริงอพยพเนี่ย เราต้องทำงานแบบถูกกฎหมาย ไม่รู้เรื่องเลย เริ่มมาจะให้ไปรังแกคงแก่แล้ว ชีวิตกูนี่ลำบากนะเนี่ย ไม่มีการติดคุกครับพี่ มีแต่การโดนจับอย่างเดียว โดนจับก็ติดคุกไง น้องเข้าใจอะไรผิดวะ โดนจับกับติดคุกมันต่างกันยังไงวะ มึงอธิบายให้กูทีดิ <laughs> กูอย่างยอบเลย เนี่ยกูเห็นไหมเนี่ย เป็นพนักงานติดตั้งอ่างอาบน้ำอยู่เนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคเรียบร้อย ติดตั้งเข้าไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห โหของราคาถูกก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นพนักงานทำความสะอาดจากไตเกียว ท่อระบายน้ำมันอยู่ตรงนี้หรอ อยากอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอ มันย้ายท่อได้ไหมอะทำไม อันนี้สร้างบ้านไม่เป็นนะเนี่ย ใครเอาชักโครกมาวางตรงนี้ จริงๆเขาต้องวางไว้ตรงนี้ดิ ไม่ก็ตรงเนี้ย เออ ไม่เป็นหวะพวกนี้ shower ขอราคาแบบว่าถูกๆได้ไหม แบบประมาณเนี้ยร้อยยี่สิบห้าดอล ร้อยยี่สิบห้าดอลนี้ก็กี่บาทแล้ววะ เราเสียไปร่วมๆกี่บาทแล้ววะ นี่ตั้งแต่ติดตั้งมานี่คือเสียไปเกือบพันดอลแล้วปะเนี่ย แม่งให้เราติดตั้งเองไม่จ่ายตังค์ให้ด้วย ขอดูค่าแรงเลย ถ้าเกิดให้ค่าแรงนิดเดียวนี่คือไม่ยอมนะ ประท้วงนะฮะ แม่ง เพิ่ง เพิ่งย้ายประเทศมาจะโดนกดขี่มาได้เด้ โอเค เรียบร้อย ต่อไปซิงค์เอ้ย แต่ว่างานมาเสร็จแล้ว นี่มันเต็มหลอดแล้วเนี่ย เออ เพราะงั้นเราไม่ต้องมีอ่างหรอกมั้ง อ่างอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่า โอ้ย ปวดหัวว่ะ คนจีนปวดหัวพอดี จบงานเลยดีกว่า <laughs> จบงาน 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 เออ คนจริงไม่เก่งอังกฤษ คนเสือกทำงานในแถบอังกฤษซะด้วย จบงานเลย ได้ตังค์กี่บาท อุ้ยเจ็ดพันดอล เจ็ดพันดอลนี่เท่าไหร่วะ ขอคิดตังค์แป๊บนึง สองแสนอุ้ยงานทีได้งานสองแสนเลย renovate อย่างนี้ก็รับงานต่อ เอ่อทำความสะอาดไม่เอาไม่ทำความสะอาดแล้วเบื่อแล้วงานทำความสะอาดอะเออทำความสะอาดมันนานนะเออเลยไปทำเลย เปลืองแรง เราทำงานแบบว่าพวกหัวติดตั้งใหม่ดีกว่า สวัสดีฮะทุกท่าน โอเค อย่างแรกเลย renovate อีกแล้ว งาน renovate ไว้ใจผม อ่ะขายของก่อน ขายหมดขายหมดขายหมดอ่าอย่างแรกคือขายหมด เออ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 ขายเสร็จแล้วก็เราก็เอากำไรนะ โอ้โหงานทาสี หนีทำความสะอาดมาเจอทาสี โอ้แล้วแล้วอ้วทำ หน้าอ้วเหมือนคนทาสีเก่งซะด้วยดิแป๊บนึงนะขอ up skill ก่อนเลย up skill นะ skill ทาสีเรามีไหม ไม่มีซะด้วย ทาสีไปก็ได้อะ สั่งทาสีก็เจออ้วทาสีให้ดู ระหว่างเพดานสีส้มกับกำแพงสีส้มมาไหนดีกำแพงสีส้มดีกว่า โอเคหมดอีกแล้วโอ้โหมันหมดเร็วมากเลยเว้ย โอ้โหบ้านแม่งเก่าจัดเลย อุ้ย อุ้ยสวยจริงนะเนี่ย สวยจริงไม่หยอก สวยก็เฮ่แล้วน่าน่าน่าจะเอา หน้าจอข้างๆขาวเนาะแล้วก็ข้างบนเป็นสีส้มไม่เป็นไรนะลูกค้าแบบนี้ก็สวยเหมือนกันสวยสวยคนละแบบ เอ่อทำลายกำแพงเอาชิบหายแล้วทาสีก่อนทำลายกำแพงมันบอกให้เราทำลายกำแพงก่อนดีกว่า เอ่อลูกค้าอยากให้เราทำลายทำลายกำแพงตรงไหนอ่ะ โอ้โหนี่ไง เราก็ทำสองห้องนี้ไปเลยเป็นห้องเดียวกันให้มันกว้างๆเออ โอเคได้เวลาแผนกรื้อโอ้โหอุตส่าห์ทาสีได้เวลาทำลายอีกแล้วว่ะ มา อุ้ย อือ โอ้โห เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย งานทำลายขอให้บอก อ้วนเนี่ยเก่งเหมือนกันนะเรื่องทำลายของเนี่ย เออเคยได้ยินหรือเปล่าว่า เราจะสร้างอะไรอ่ะมันต้องใช้เวลาต้องค่อยสร้างแต่เราทำลายนะมันสามารถหายไปในเสี้ยววินาที เออพูดแล้วว่าพูดแล้ววะเนี่ยเอออัปเกรด hammer เลยแล้วกัน เอออู้ไหนดูสิอุ้ยพลังทำงานทำลายแบบว่า อุ้ยแรงกว่าเห็นอย่างเห็นได้ชัด อุ้ย โอเคชัดเจนเลยแม่งให้กูทาสีเพิ่มแม่ย้อยไม่เป็นไร มา ไว้ใจผมเรื่องทาสีไว้ใจผม แล้วต่อขั้นตอนต่อไปให้เราซื้อสิ่งของ ซื้อซิงค์สำหรับทำห้องครัว อืมมันมีซิงค์แบบว่า แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงฮะทุกคนแป๊บนึงนะ อุ้ยไม่หลุด แม่งเอ้ยเมื่อกี้ไปไปธุระมาแล้วแบบว่า ปิดไมค์เผลอเลยอะ แม่งเอ้ยทาตั้งงานสีไม้เอ้ยไม่ใช่สีไม้ทุยสีกำแพงผิดเอ่อ double bed mall เหรอได้เวลาสั่นเลือกสีละ สีเหรอ ดูจากนี่แล้วสีเขียวเหรอห้องนี้สีเขียวห้องนอนสีเขียวมันต้องแบบกับสีเทาปะวะเออนี่ดูฮวงจุ้ยแล้วต้องสีเทา ส่วนผ้าปูเหรอเออผ้าปูลายนี้ก็สวยดีนะเนี่ย หมอนเหรอหมอนก็หมอนต้องลายเดียวกันนะวะ ส่วนอันนี้นี่ โอ้โห modern modern เออเราเข้า modern อย่างเดียวเลย <laughs> กูจะ modern ให้ได้ <laughs> ตามหลักแล้วอะ เตียงเขาห้ามหันไปในทางที่ตะวันตกนี่หว่า แม่งมืดซะด้วยกูดูไม่ออก <laughs> ที่ที่ไหนที่ตะวันตก <laughs> เอาวางไม่ได้อะแม่ย้อย เอ้ย เออวางตรงนี้แม่งเลย เอาเท่าที่วางได้แล้วกัน วางเสือวางไว้นี้อ่า เราไปเป็นนักออกแบบได้เลยเนี่ย อ่ะเก้าอี้วางที่ก่อน ข้างเตียงโอ้โห บ้านในฝันหรือเปล่าอันนี้คือใครๆก็อยากมีหรือเปล่าบ้านหลังนี้ โอเคต่อไปซื้อโต๊ะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเหรอ วางอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยแต่ว่าวางอย่างนี้มัน ผมว่าต้องวางอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ดีมันเกะกะห้องเนาะ ชิบหายละอาจิกอาจิกเครียดว่ะ <laughs> อาจิกเครียดอ่ะ แม่งห้องเล็กด้วยแล้วสึกเอาโต๊ะใหญ่แม่งอยากได้โต๊ะใหญ่ เอาวางไว้ตรงนี้เลย โอ้โห วางกลางบ้างเลยอันนี้ พอแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง ปิดไมค์ไปก็ไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว สุดยอดไหนดูตังค์หน่อยสิ อุ้ยเจ็ดเจ็ดสามแล้ว เจ็ดสามแล้วซื้อได้ยัง ซื้อได้ยังซื้อได้ยังอุ้ยอันนี้เจ็ดหนึ่งซื้อได้แล้วขออนุญาตทุกคนกูขออนุญาตแป๊บกูเลิกเป็นละโอ้กูคันหัวมานานแม่งเอ้ยรัดจนคันหัวกูเลิกเป็นอาเจกแล้วผมนี่ผมจะกลายเป็นเศรษฐีสร้างบ้านซื้อเลย มา นี่ โคตรสวย โอ้โห จากอาเจกวันนั้นสู่เท่าแก่วันนี้เรียกผมว่าเท่าแก่โจ นี่ อาเจกโจจากอาเจกโจสู่เขาเท่าเท่าแก่โจอ่ะเอาเรื่องนี่ เพราะว่า บ้านของเรา อุ้ยอันนี้อันนี้มันบอกว่า ใช้ชีวิตบ้านปลายได้ละ เรา โหมีจักรยานด้วยจากขับจักรยานเข้าเมือง มีโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองโอ้โหมีทีวีโอ้โหนั่งดูเล่นเกมได้เปล่าเล่นเกมได้ไหม อุ้ย มี PlayStation ด้วยว่ะเนี่ยวะมันมีแต่จอยแล้วไหน PlayStation นะ โอ้โหห้องน้ำ อาบน้ำก่อนเลยกู เปิดน้ำได้ไหม โอ้ยชีวิต โอ้โหกระจก แม่งกระจกแบบว่า กระจกล่องหนด้วยทุกคน <laughs> เอเวนเฮ้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย หรือว่ากูฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ยกูฝันจริงไหมเนี่ยเขาบอกว่าเวลาฝันนะวิธีเช็คก็คือ ให้ส่องกระจก ว่าเราฝันอยู่ถ้าเกิดเราฝันอยู่เราจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นตัวเองในกระจก เออนี่ฟังใครมาไม่รู้ โอ้ห้องนอนแล้วเสื้อแบบเสื้อเกะกะด้วย โอ้โอเควางไม่ได้ด้วย มัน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 ฟิกไว้เลยอันนี้ นี่คือประวัติชีวิตของ ชายคนหนึ่ง ที่อาศัยมาจากจีนอพยพมาเกมนี้ทำให้ผมรู้ว่า ถึงเราจะจนแค่ไหน มาทำอาชีพทำความสะอาดฮะ <laughs> งานเป็นแสนงานเป็นแสนบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทำด้วยน้ำพักน้ำแรง เออ คืนนี้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ